สวัสดีครับ สวนองุ่นภูพิชชาครับ กับเช้าวันที่ สามสิบ ของ หลังจากการปรุนกิ่งองุ่นนะฮะ สามสิบ วันองุ่นดอกองุ่นจะบานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วดอกองุ่นจะบานตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ หลังจากการตัดแต่งกิ่งนะฮะ ซึ่งโดยปกติเนี่ย ดอกของ Beauty Seedless เนี่ยจะบานที่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ช่วงนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ดอกบานได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูสภาพของ ดอกที่กำลังบานแล้วก็ ยอดใบเป็นยังไงบ้าง การให้น้ำ การให้ปุ๋ย การให้ยาในช่วงนี้ จะต้องทำอย่างไรนะครับ มาดูกันในคลิปนี้ ดอกองุ่นชุดนี้ มีทั้งที่ กำลังเริ่มบานแล้ว ยังไม่บานนะครับ ซึ่งบาน ซึ่งดอกขององุ่นชุดนี้บานได้ บานออกมาได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวดูดอกที่ บานตลอดทั้งช่อแล้ว แล้วก็บานมาได้ประมาณสัก หนึ่งวันก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง ดูลักษณะของกลีบดอกเริ่มที่จะแห้งนะครับ เริ่มที่จะ เหี่ยวลงบ้างนะครับ มี ติดลูกเล็กสีเขียวๆนะครับ เราสามารถที่จะมองเห็นลูกสีเขียวนะครับ แต่ถ้า ลูกเล็กนะครับ เป็นสีน้ำตาล นั่นหมายความว่าองุ่นของเราโดนเปลวไฟเล่นงานนะครับ แล้วจะเสียหายเลยนะฮะ สีถ้าเกิดสีคล้ำๆนะครับ ไม่ใช่สีเขียวเนี่ย ซึ่งอาจจะโดนจากเปลวไฟ ทำให้องุ่นของเราเสียหายได้ แล้วก็จะส่งส่งผลในระยะยาวต่อไปนะครับ อย่างช่อนี้นะครับ เริ่มบานนะครับ เริ่มบานก็คือเริ่มบานวันนี้ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าในโรงเรือนของเรามีความชื้นสูง เราจะเห็นรากอากาศแตกออกมาจากตาที่แตกออกมาใหม่นะครับ แต่ว่าด้วยสภาพขององุ่นที่ผม ปรุนในหน้าฝน ผมพยายามที่จะไม่ให้ ไม่ให้น้ำหรือให้น้ำในปริมาณที่น้อยมาก เพื่อป้องกันความชื้นที่เกิดจาก สภาพอากาศแล้วก็น้ำที่เรารดนะครับ ดูสภาพของ รากอากาศนะครับ อันนี้คือรากเก่าที่ แตกเมื่อคราวที่แล้ว เมื่อมีดที่แล้วนะครับ แต่ว่ามีดนี้นะครับ ตัดแต่งตรงบริเวณนี้ ซึ่งไม่มีรากอากาศออกมา ก็คือ องุ่นของเราได้รับความชื้นไม่มาก เนื่องจากว่าพยายามควบคุมน้ำนะครับ การให้น้ำการควบคุมความชื้นสำหรับองุ่นใน ช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น เพราะว่า ถ้าองุ่นได้น้ำเยอะ บวกกับความชื้นในดิน บวกกับความชื้นในอากาศ มันจะส่งผลต่อ การม้วนของช่อองุ่นดอกการบานของดอกองุ่นด้วย ชุดนี้ออกมาดีนะครับ ถือว่าดีอยู่ใน ในเกณฑ์ดี ดอกค่อนข้างจะสมบูรณ์ สภาพใบก็ยังเขียวนะครับ ไม่ไม่เปลี่ยนสี ในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ดอกองุ่นเริ่มบานเนี่ย เราเองก็จะต้องหยุดการ ให้ยาทั้งหลายเพื่อให้ดอกองุ่นได้บานอย่างเต็มที่ แล้วก็การผสมเกสรจะทำได้ดี ซึ่งถ้าหากว่าเรา ไม่ป้องกันเพลี้ยไฟในตั้งแต่ก่อน เออดอกจะบานเนี่ย มันจะทำให้เรา ไม่สามารถป้องกันเพลี้ยไฟหรือกำจัดเพลี้ยไฟในช่วงนี้ได้ องุ่นของเราก็จะโดนทำลายนะครับ เพราะว่าในช่วงดอกบานเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับ ตั้งแต่เริ่มบานจนหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเราจะไม่ไม่สามารถใช้ยาได้ ถ้าหากว่ามีการระบาดของเพลี้ยไฟเนี่ยก็จะทำลายในช่วงนี้นะครับ เพลี้ยไฟจะอาศัยช่วงนี้เข้ามาทำลายองุ่นของเรา ลักษณะการบานนะครับ เดี๋ยวมาดูดอกของแบล็คโอปอ จะมีลักษณะดอกที่เล็กกว่าบิวตี้ นะครับ แล้วแบล็คโอปอจะบานก่อน บิวตี้นิดหนึ่งนะครับ ในกลุ่มของแบล็คโอปอตรงนี้บริเวณนี้เนี่ยบานหมดแล้วนะครับ อดอกเริ่มที่จะกลีบดอกเริ่มที่จะเหี่ยวแล้วนะฮะ เราสามารถมองเห็นลูกเล็กๆได้ ซึ่งถ้าลูกเล็กๆของเรานะครับมี สีคล้ำๆซึ่งไม่ใช่สีเขียว แสดงว่าองุ่นของเรานะครับโดนทำลายจากเพลี้ยไฟแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้ นะฮะ อันนี้คือเป็นปัญหาขององุ่นใน ในช่วงดอกบานในช่วงที่ การกำจัดเพลี้ยไฟการป้องกันเพลี้ยไฟไม่ดีในช่วงก่อนหน้าที่จะ ดอกองุ่นจะบานนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการป้องกันเพลี้ยไฟ ส่วนการให้น้ำช่วงนี้หน้าฝนผมแทบจะไม่ให้น้ำเลยนะครับ เพราะว่าความชื้นในอากาศความชื้นในดิน ที่มีฝนตกนะครับน้ำใต้ดินซึมเข้ามา ทำให้องุ่นของเราก็ได้รับน้ำอยู่นะครับ ขาดแต่เพียงแต่ผิวสันร่องที่อาจจะแห้งนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไร เพราะว่าองุ่นก็ยังได้รับน้ำอย่างเพียงพอนะครับ ดูในส่วนของแบล็คโอปอถึงแม้ว่าเราจะ ไม่รดน้ำนะครับ ใบขององุ่นก็จะมีลักษณะแบบงุ้มๆนะฮะเหลืองๆ หรือมีขอบใบไม้บ้างเป็น บางจุดนะครับบางต้นซึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าต้นนั้น รากของเขาอาจจะไปถึงบริเวณร่องน้ำสามารถดูดน้ำจากร่องน้ำ ที่ ไหลมาในช่วงฝนตกได้ นะครับลักษณะแบบนี้จะเกิดกับแบล็คโอปอซึ่งมีความไวต่อความชื้นในดิน สูงมากนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องระวังนะครับต้องเข้าใจนิดหนึ่งเพราะฉะนั้น องุ่น จะต้องรู้ว่าองุ่นในช่วงที่เราพรุนในช่วงนั้นๆการให้น้ำการควบคุมน้ำเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นมาก ผมก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนว่าการปลูกองุ่นถ้าเราปลูกนอกโรงเรือนเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวนะครับ แต่ด้วยสภาพขององุ่น ของเราถึงแม้ว่าอยู่ในโรงเรือนก็ยังมีปัญหาเรื่องความชื้นเรื่องน้ำอยู่ ยอดองุ่นก็เดินดีนะครับ ยืดยาว ต้องพยายามที่จะ แกะพวกหนวดออกด้วยนะพวกนี้เพราะว่าเขาจะมัดรั้งกัน จะดูวุ่นวายไปหมด นะฮะ ส่วนช่วงนี้ ปุ๋ยที่ให้ก็คือจะเป็นปุ๋ยในกลุ่มของแคลเซียม ซึ่งสามารถฉีดพ่นได้ในช่วง ก่อนที่จะดอกจะบานนะฮะ ในช่วงดอกกำลังบานช่วงนี้เนี่ยจะจะ พยายามเลี่ยงทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยา แล้วก็ เราจะให้อีกอีกทีนึงหลังจากที่องุ่น ติดลูกเล็กนะครับ อีกประมาณสักสาม สองถึงสามวันหลังจากนี้ เมื่อเราเมื่อเราเคาะดอกกลีบดอกออก นะครับ กลีบดอก ร่วง เหลือเฉพาะ ลูกองุ่นเล็กๆนะครับ เราก็จะกลับมาเริ่มป้องกันเพลี้ยไฟกันอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ คลิปนี้นะครับเป็นการมาย้ำเตือนถึงการควบคุมความชื้นการ ควบคุม ศัตรู ก็คือตัวเพลี้ยไฟในช่วงนี้จะมีเพลี้ยไฟเป็นหลัก แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะต้องมาป้องกัน โรคราอีกนิดนึงหลังจากที่องุ่นของเรา ดอกบานเสร็จแล้ว นะครับ เราก็จะต้องมาป้องกันเชื้อรา ป้องกันช่อของ องุ่น เรียกว่า ราช่อแห้งนะครับ จะทำให้องุ่นของเราช่อแห้งแล้วก็ เกิดความเสียหาย เดี๋ยวค่อยมาดูกันในคลิปหน้านะครับ หลังจากที่ติดองุ่นติดลูกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่องสวนองุ่นภูพิชชาเกษตรท่องเที่ยวนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ